สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่อ้อยและอิคคิวพาเพลิน วันนี้ลูกชายยังไม่ตื่น แม่อ้อยมาก่อน วันนี้แม่อ้อยจะพา <coughs> เข้าครัวไปทำกับข้าวกับคุณยายกันนะคะ วันนี้คุณยายจะมาทำ <coughs> อะไรให้กิน <coughs> เป็นอาหารเหนือนะคะ ชื่อว่า คั่วจิ้นเจ้า ไปดูกันเลยว่าคุณยายเปิ้นเตรียมอะหยังไว้พ่องน้อ ไปเลยจ้า มีหอมหัวใหญ่นะเจ้า แล้วก็ขิงหรือข่านี่ ขิง หอมขาว พริกแดงนะเจ้า <coughs> แล้วก็มีจิ้นนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาคั่วจิ้นกันเจ้า เดี๋ยวมาดูกันเน้อ ใส่น้ำมันแล้วก็เอาเครื่องลงไปผัดรวมกันเลยนะเจ้า
ย่างก็ได้อ้อย
คั่วมันหอมๆ วันนี้มากินฝีมือคุณแม่นะเจ้า วันนี้คุณแม่เข้าครัว เอาจิ้นลงไปแล้วเจ้า เหมาะขนาดเลย ปี้น้องเกยกิ๋นกั๋นก่อ คั่วจิ้น ปรุงเครื่องเข้าไปเลย ชอบรสชาติจะใดก็ปรุงเข้าไปเลยเจ้า คุณแม่เข้าครัววันนี้ ใส่กะปิไปเจ้า สูตรใส่กะปิเน่อ หื้อมันกลมกล่อม เอาไปสักกำก่อน หอมขนาดเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง เดือดโบ๊ะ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 ดู เสร็จแล้วเจ้า นี่ คั่วจิ้นบ้านเฮาเจ้า ตัดส้มมะนาวเหียน้อยนะเจ้า เหมาะนะ นี่เจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เหมาะเจ้า แม่ก็ซื้อข้าวนึ่งมานี่ หื้อลูกสาว มา มา มากิ๋นกั๋นเจ้า ชิมฝีมืออี่แม่ผ่อเน่อ เหมาะขนาด ใผมักส้มใส่แหมเน่อ เพราะว่าเฮาใส่หอมหัวใหญ่มันหวาน เฮาต้องตัดส้ม มันออกส้มๆ ลำเจ้า เหมาะ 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 ใส่กิ๋นกับจิ้นนะ แล้วข้าวนึ่ง เหมาะเจ้า อี่แม่ว่า ซื้อจิ้นมา 2 โล กิ๋นคาบเดียวหมดว่ะ <laughs> นั่งกิ๋นคนเดียวบ่เจ้าวันนี้ แม่เปิ้นบ่อยากเตื้อ นี่บ่าแก้วเน่อ หันก่อ หันกั๋นก่อเจ้า บ่าแก้ว ตี๋นน้อย <coughs> เสียงบ่ค่อยมีแล้ว วางนี่ คอแห้ง เหมาะแต๊ มาเน่อ ใผจะกิ๋นก็มาเน่อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋น แม่บอกว่า คั่วจิ้นถ้าเฮาคั่วเมินอะ จิ้นมันจะเหนียว คั่วหมอกสะดุ้งเนาะ วันนี้แม่อ้อยและอิคคิวพาเพลินนะเจ้า ขอจบคลิปกั๋นเต้าอี้นะเจ้า ฝากกดติดต๋าม กดไลก์ หื้อช่องของแม่อ้อยตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า <coughs> บ๊ายบาย